หน้ากับคอไม่เข้ากันหรอ
เอาแล้วเข้าแล้ว
เอ้าโอเค
ไปเล้าก่อนนะ
แล้วน้องอ่ะ
น้องน้องอยู่นี่กันรอน้องก่อน
หนูไป
เดี๋ยวรอน้องก่อน
ไปเลยไปปะ ทำอะไรอ่ะ
ไลฟ์ไลฟ์
อ๋อไลฟ์ที่ไหน
ในเพจ
เพจไหนแกนไทยแลนด์
ใช่ Miss Grand Thailand
ปิดเหรอ
ฮะ ไม่กลุ่มปิดกลุ่มเปิดเพจเปิด บรรยากาศเฉยๆแบบ แบบวันนี้พี่ฟ้าแบบเป็น คนเข้าดูแล้วอ่ะปีที่แล้วมันผู้เข้าแข่งขันมันก็จะต่างกัน
ก็จะเป็นวันนี้มันก็จะเป็นเป็นซินเชา พูดไทยได้นิดหน่อยเวียดนามไม่ได้เลยค่ะ ไปปะ อะไรอ่ะ
แล้วความเข้ากันมันอยู่ตรงไหนอ่ะ เราต้นคิดเลยนะพี่ป๊อ
เก๋เก๋
ไม่เราดูอีกฝั่งหนึ่งคนละอย่างเลย
เฮ้ยนี่น่ารักอ่ะ
เขาเป็น ทุกเบา
เบาสไตล์เนี่ย
ๆครับเบา
หน้ามันลอยอ่ะฟ้ามัน หน้าลอยอ่ะ
เดี๋ยวอีกสักพักน้องจะต้องเข้าไปข้างในแล้วนะคะ
ไปเรา ไปเรา
เพราะว่าเริ่มบินกันสิบโมงกว่าๆจะสิบเอ็ดโมง
ขอโทษนะขอโทษเรียนเรียนเรียนเพิ่มเติมมาแล้วค่ะ
เข้ามาเร็ว
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
อ่ะ
ไปค่ะ
พี่ซันไป
ก็เดี๋ยวเวลาข้างใน
ของหนูมีอะไรบ้างไม่มี
เกดอ่ะ
เจอกันที่เวียดนามนะ
เกดไปไหนลูก อ้าวแล้วชาล่ะ งง ฮะ
อ่ะฝากความคิดถึงแบบว่าเดี๋ยวก็ไปเจอที่นู่นสแน็คสแน็คสแน็ค
ไปแล้ว
สแน็ค
ปล่อยใจเกิน
มาเด็กมาไลฟ์แบบเจอกันที่นู่น
เกดเกดแล้วเกดกับชาล่ะ วันนี้มาได้แป๊บเดียวเพราะทำไมวันนี้เรามาได้แป๊บเดียว เพราะว่าเรากำลังจะบินแล้ว
เข้าแล้ว
ใช่ต้องรีบเข้าแล้ว มาเร็วเกดลูก
แฟนกัน
หน้าลอย ไอชาไปไหนอะชา
เข้าน้ำ
อ่ะ
เข้าไปแล้วค่ะ
เพราะว่า
ไม่เหมือนที่ติดตามตาม หนึ่งต่อหนึ่ง
ใช่
กลับมาแล้ว กลับมาบ้านเรากลับมาปิดบ้านเขา เป็นไงบ้าง
คิดถึงอาหารไทยมาก
อ๋อสนุกมากที่นู่น ที่เห็นมุมใหญ่มากเลยอยากรู้มุมหนัก
ที่หนึ่งก่อน
หนักอยู่ค่ะ หนักแต่เก่ง
มันมันเป็นสี มันไม่ใช่
อ๋อมันไม่ใช่ฟูมันเป็นแบบ
มันเป็นแค่ครึ่งเดียวอะค่ะ
อ๋อ
เออ
แล้วเขาเป็นเหมือนสันสานด้วยซ้ำแบบ
คนละหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ่าใช่มันแบบมัน
เอาของไว้ยัง
เหมือนเขาเรียกอะไรมันเคลื่อนได้แบบบีบหัวได้อะไรอย่างเงี้ย
สั่งไว้เหรอ
มันไม่ใช่แบบ
อีซันยึดช่อง
เราพูดภาษาเวียดนามได้เอาเลยเนี่ย
ส
อ้า
ฝากบอก
สแน็คหน้าเหมือนปลาบู่เลยค่ะ
xin chào mọi người Hẹn gặp lại ở Việt Nam nhé.
คือผิดจักสั้นเหรอ
เอาหนูเป็นปลาบูอันนี้อะไรนะ
ไลน์
ช่องฉันไง
พี่เอื้อย
อร่อย
เลี้ยงปลาบูไหม
นี่แก้มดูน่ารักมากเลยอ่ะ
เลยอาย
หน่าร่อยมาก
เธอ
น่ารักมากหน้าเหมือนมะเร็งวันเลยตอนนี้
แก้มมันน่ารักมากเลยอ่ะ
เหมือนเป็นมะเร็งวัน
ทุกคนฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปกันที่โฮจิมินห์ปะ
ใช่โฮจิมินห์ซิตี้
สแน็คผมฟูจังอ้าว
โฮจิมินห์นะคะก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวัน final แล้วนะพวกเราก็จะไปให้กำลังใจนะคะเอ่อน้องอุ้ม
ผมพิมพ์จังสั้นหลัง
Miss Grand Thailand ฝากทุกคนช่วยกันเขาปิดโหวตไปยังเถอะ
ให้คุยกับอะไร
ปิดวันพรุ่ง
ยัง
ปิดพรุ่งนี้สองทุ่ม
นี้สองทุ่ม
ช่วยกันจนถึงวินาทีสุดท้ายค่ะก็ทำให้เต็มที่จะได้เท่าไหร่ช่างมันแต่ว่าอย่างน้อยพวกเราก็ support กันให้เต็มที่นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องกันเยอะๆด้วยนะคะ
เดี๋ยวสลับกล้องให้ก่อนนะทุกคน
อีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวมีคอนเสิร์ตด้วยนะคะก็คือคอนเสิร์ตมีพี่ฟ้ามีสแน็คมีชาลอตนะวันที่ยี่สิบเก้ายี่เออยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดมี
อืม
meeting ฝากด้วยละกันใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มปิดนะพิมพ์สี่เก้าเก้า
ใช่
ใช่แล้วก็
ส่วนใครที่บินตามไปก็สามารถไปซื้อบัตรหน้างานได้
ซื้อบัตรหน้างานได้เห็นบอกมีบัตรหน้างานด้วย
แย่ยิ้มแห้งแล้ว
น่ารักเนาะ
สำหรับวันนี้พวกเราจะขอลากันไปด้วย
เอาละแล้วเหรอ
เอฟซีเอฟซี
ไม่ใช่เอาไม่ถูกเอาให้ถูกเอาใหม
คนละเพล่ ง
คนละ
เฮ้ยนี่เต้นได้นี่
ได้
อ่าขอหนึ่งคอนเทนต์
แล้วชาไปไหนอ่ะ
ไม่มีใครเปิดเพลงอ่ะ
พี่ชาล่ะ
ชาล่ะ
เธอเปิดเพลงนี้เร็วเราจะล่ำลากันไปด้วย
C U S A
เป็นสาวเวียดนาม
สาวเวียดนาม
ตึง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 
สโมสรชิมิ
ไม่ใช่
เออเออเออมามามาเปิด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 มามา
เป็นสโมสรใช่ไหม
สโมสรชิมิโสดอยู่หรือยัง
เต้นเต้นแบบว่าเดี๋ยวพี่เปิดพี่เปิด
โอเค
อ๋อ
เราต้องวางกระเป๋า
มีคนพรีเมียมปะเนี่ย
ห้องน้ำ
ก่อนปะ
ไม่ใช่ YouTube ไอ้
อุ้ยมีคนดูต้องพันเก้าเนี่ยเอาดีๆ
ที่วางกระเป๋าก่อน
คนดูต้องพันเก้าเนี่ยเอาดี
วันนี้อาจจะมีเวลาอยู่กับน้องๆแค่แป๊บเดียวเพราะว่าเดี๋ยวก็จะบินกันแล้วต้องรีบเข้าเลาส์
ต้องรีบเข้ากันใช่ ฝาก
เดี๋ยวจะไป
กัน
ทางทีมที่นู่น
แล้ว
ๆนี่ไงคนนี้
แบบเดียวจริงๆเดี๋ยวจะไปแล้ว
ฝากต้องดูทีมเวียดนามต้องฝากทีมเวียดนามคอยเป็นกำลังใจคอยรับละ
แสดงที่ปาบัง
ไปเรียก
คอยแบบ
มาเด็กๆพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ดูแลน้องๆ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วอ่ะ
พร้อมแล้วเปลี่ยนเต้นเปลี่ยน
ชิบหายละไม่นัดล่ะ
หน้ากระดานแถวตรง
อ่ะ
ฝั่งนี้ใช่ไหม
อ๋อ
อ่ะ
อ่ะ
เฮ้ย
เอาเขาบอกว่าชาไปกินข้าวอ่ะ
อ้าวไปแล้วเหรอ
ใช่ชาเข้าไปแล้ว
เอา รีบจัง
อ่ะ
ยังไงนะเอาทวนทวนทวน
พร้อมนะ
อ่า
ก่อน
อ่ะให้ดูให้ดูคลิปก่อนนะ
อ่าอ่าอ่าดูดูดูเขาแหละ เขาข้ามเรือไปไหมเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาแล้ว
พยายามเลย
โอเคจบได้
มาอีกรอบ
มาอีกรอบอีกรอบเมื่อกี้แค่ซ้อมทุกคน
มาอีกรอบหนึ่ง
อ่านะ
ตีกันแล้วหนึ่ง
เห็นไหมเห็นไหม
Guys, for the in the fans, Charlotte is
หนึ่ง
โทรศัพท์มาเอาโทรศัพท์มา
now inside. She's having a meal.
มาพอ
She ha- she's having her breakfast because they are going to fly soon.
เฮ้ยพูด ภาษาอังกฤษได้หรอ
They're going to board soon.
เขาแปลภาษาให้เราทุกอันเลย
ใช่เป็นคนแปล
อุ้ย
คน
เนี่ย
พูดได้เก่ง
แปล
เก่งอะไร
หรอล่ามเหรอ ใช่ โคตรเจ๋งเลยอ่ะ เอามา
พอนี้ได้จีนไงแบบมันเหมือนได้
นี่นี่ไม่เห็นได้เลย
หยุดจีนก่อน
ไม่มีเธอฉันก็แย่
นี่พูดไม่ได้เลย
หนึ่งสองสาม
ชิบหายแล้ว
เออไปละทุกคน
อันนี้แค่ออเดิร์ฟออเดิร์ฟเราไม่รู้ว่าถ้าพวกเราไปถึงที่
ไป ออเดอร์ฟ
ลืมแล้ว
นู่นจะสนุกกันแค่ไหน
ไม่ตอนนี้เราอยู่ที่ไทยไง
เออ
ตอนนี้เราอยู่ในไทย
มันอาจจะเต้นไม่เป๊ะ แต่พอไปเวียดนามปุ๊บ
อ๋อ
ได้เลย
เราไปสาวเวียดนามเลย
องลงองลง
อย่าคาดหวัง
องลง
เพราะฉะนั้นก็ฝากทีมเวียดนาม เป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยนะคะ
ฟังด้วยเพราะไม่ถึงจะเต้นได้ไหม
ไปเวียดนามจะสะเทือนแค่ไหน
ฝั่งนี้ด้วยว่าว่าเราจะเต้นสาวเวียดนามกันได้ไหม
มีส้มตำหรือยัง แม่เอาน้ำปลาผงชูรสน้ำพริกปลาร้าหมูแป้งขนของกินเต็มเลย
เอามาเหรอ เอามาปะ ทำไปด้วยเหรอ
ดีที่สุด
แม่
หนูไปกี่วัน
ดีที่สุด
แม่ไปด้วย กระเป๋าห้าใบคือของกินไปแล้วหนึ่ง
พี่ฟ้าจะมีน้ำพริกปลาร้ากิน
เรียกด้วย เรียกด้วย
มีน้ำพริกปลาร้ามีปลาร้าสับปลาร้าดิบแม่เอาไปครบเลยงงมาก
เรียกด้วย
แต่ว่าไม่ผ่านเลยนี่นะ
ได้เออกลัวแบบไม่ผ่าน
ไม่ผ่านที่ตรวจ
เอาไว้ที่นี่หมด
ที่ตรวจ
ปา
มา
โดนยึด
ปามา
พวกเราไปแล้วค่ะ
อืมไปแล้วค่
ไปแล้วค่ะ
ทุกคน
ะ
ค่ะ
อ่าเจอกั
Bye everyone.
น
They need to go to the lounge to board
เจอกันค่ะ
Let's go.
now.
อ่า
See you หนูก็พูดได้นะภาษาอังกฤษอะ
อ่ะ เริ่ม
See you in เวียดนาม
เย้เราแล้วตอนนี้ชาก็คือเข้าไปแล้วเนาะน้องไปกินข้าวแล้วเนาะ
พี่ชาเข้าไปแล้วหรือเปล่า
ไปไหน
ไผ่หลิวกับ เกต
อ่ะ